สวัสดีคุณผู้ชมที่ชื่นชอบเรื่องราวของสงครามทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงสุดยอดอาวุธสงคราม ซึ่งในวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องต้นกำเนิดของ Sticky Bomb ระเบิดมือต่อต้านรถถังสุดน่ารักที่มาจากเมืองผู้ดีอังกฤษให้ฟังกันครับ ย้อนกลับไปก่อนเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ระเบิดมือต่อต้านรถถังหมายเลข เจ็ดสิบสี่ หรือที่รู้จักกันทั่วไปในชื่อ Sticky Bomb นั้นมีต้นกำเนิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด โดยมันเริ่มต้นจากนายทหารคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเซอร์มิลลิส เจฟเฟอริส เขาได้เริ่มการทดลองแนวคิดเกี่ยวกับอาวุธทำลายล้างหรือต่อต้านรถถัง โดยใช้หลักการทำให้เสียรูปของประจุระเบิด ซึ่งทหารช่างมักจะเรียกอุปกรณ์ดังกล่าวว่าโพติกหรือ squash head เซอร์เจฟเฟอริสได้ชักชวนบาวเออร์และชูแมนจากแผนกวิทยาศาสตร์คอนลอยของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ พวกเขาได้เริ่มการทดลองกับยางในของจักรยานที่เติมด้วยดินน้ำมันเพื่อเป็นตัวแทนของวัตถุระเบิด และจุ่มน้ำยายางเพื่อให้มีความเหนียว ผลของการทดลองปรากฏว่าต้นแบบเหล่านี้ยากต่อการยึดเกาะกับถังโลหะที่พวกเขาจำลองว่ามันเป็นรถถัง เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองดำเนินไป หลังจากการสิ้นสุดยุทธการที่ฝรั่งเศส การอพยพของกองกำลังสำรวจอังกฤษจากท่าเรือดันเคิร์กระหว่างวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ถึง สี่ มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ทำให้ดูเหมือนว่าการบุกยึดครองอังกฤษของเยอรมนีดูเหมือนจะมีความเป็นไปได้ อย่างไรก็ตามกองทัพอังกฤษไม่พร้อมที่จะปกป้องประเทศในเหตุการณ์เช่นนี้ เพราะพวกเขาได้สูญเสียปืนต่อต้านรถถังเป็นจำนวนมากกว่า แปดร้อยสี่สิบ กระบอกถูกทิ้งไว้ในฝรั่งเศส ซึ่งมีเพียงปืนใหญ่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กระบอกที่ประจำการในอังกฤษ และกระสุนปืนนั้นหายากมาก ยากขนาดที่ว่าอังกฤษจำเป็นต้องมีข้อบังคับห้ามไม่ให้ใช้กระสุนแม้แต่นัดเดียวสำหรับการฝึกอบรม ภายใต้สถานการณ์นี้เจฟเฟอริสคิดว่าความคิดของเขาน่าจะเหมาะสมสำหรับกองทัพอังกฤษและหน่วยโฮมการ์ด โดยเจฟเฟอริสเขารับผิดชอบแผนกที่รู้จักกันในชื่อ เอ็ม ไอ อาร์ ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อพัฒนาและส่งมอบอาวุธสำหรับใช้งานโดยกองโจรและกลุ่มต่อต้านในยุโรปที่ถูกยึดครอง อย่างไรก็ตามแผนก เอ็ม ไอ อาร์ ได้ถูกตั้งข้อหาในการพัฒนา Sticky Bomb ดังนั้นปัญหาในการออกแบบ Sticky Bomb จึงถูกส่งต่อให้กับโรเบิร์ต สจวต แมคเคร เมื่อแมคเครได้เห็นการออกแบบเขาพบว่าปัญหาของ Sticky Bomb นั้นคือระเบิดนี้มีหน่วงเวลาก่อนที่มันจะระเบิด ดังนั้นมันจึงต้องเคลือบด้วยสารเหนียวเพื่อให้แน่ใจว่าระเบิดจะอยู่กับที่เป็นเวลา สองถึงสาม วินาทีก่อนที่ระเบิดจะจุดชนวน เมื่อทราบถึงปัญหาแมคเครจึงขึ้นรถไฟไปที่สต็อกพอร์ตและเดินทางไปหาหัวหน้านักเคมีที่กำลังแก้ปัญหาเรื่องกาว ภายในไม่กี่สัปดาห์ปัญหาก็ได้รับการแก้ไข แต่การพัฒนาก็ยังคงดำเนินต่อไป ในเวลาต่อมา Sticky Bomb ได้มีปัญหากับข้อบังคับการเข้าประจำการที่ไม่ได้เขียนขึ้นโดยคำนึงถึงอาวุธที่แปลกใหม่ โดย Sticky Bomb นั้นค่อนข้างที่จะเปราะบาง และแม้แต่กล่องที่ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ ก็ไม่สามารถตอบสนองความต้องการของกองทัพ ในการทนต่อการจัดการที่หยาบโดยไม่มีความเสียหาย ดังนั้นสำนักงานสรรพาวุธกรมการสงคราม จึงไม่สามารถอนุมัติให้กองทัพใช้งานระเบิดมือนี้ อย่างไรก็ตาม นายกรัฐมนตรีอังกฤษ วินสตัน เชอร์ชิล ซึ่งเขามีความกังวลอย่างมากเกี่ยวกับสถานะการป้องกันรถถังของอังกฤษ เขาได้เรียนรู้การใช้งาน Sticky Bomb และกระตุ้นให้มันเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ Sticky Bomb ได้รับการพัฒนาเพิ่มเติม เชอร์ชิลได้ถูกเชิญให้ชมการสาธิตอีกครั้งเป็นการส่วนตัว ซึ่งผลของการทดสอบเป็นที่น่าประทับใจ เขาจึงสั่งให้ Sticky Bomb เข้าสู่การผลิตในทันที ระเบิดมือต่อต้านรถถังหมายเลข เจ็ดสิบสี่ มีน้ำหนักโดยรวม หนึ่งจุดศูนย์สอง กิโลกรัม มีเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งร้อย มิลลิเมตร และมีความยาวโดยรวม สองร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ภายในระเบิดจะประกอบไปด้วยลูกแก้วทรงกลม ที่บรรจุสารไนโตรกลีเซอรีนกึ่งของเหลว ประมาณ หนึ่งจุดสองห้า ปอนด์ ที่คิดค้นโดย ไอ ซี ไอ ทรงกลมภายในจะถูกเคลือบด้วย stockinette และเคลือบด้วยปูนนกจำนวนหนึ่ง ซึ่งเป็นสารที่ทำให้ระเบิดสามารถยึดติดได้อย่างดี และเป็นที่มาของชื่อ Sticky Bomb หากเรามองจากภายนอก Sticky Bomb นั้นสร้างขึ้นด้วยโลหะแผ่นบาง และประกอบเป็นสองส่วน วางไว้รอบทรงกลม และประกบเข้าด้วยกันที่ด้ามไม้ ข้างในระเบิดจะประกอบไปด้วยฟิวส์ห้าวินาที บริเวณด้ามจับจะมีหมุดสองตัว และ safety lever โดยหมุดตัวแรกจะถูกดึงออกมาเพื่อทำให้ปลอกหลุดออก และหมุดตัวที่สองเพื่อเปิดใช้งานกลไกการจุดชนวนในระเบิดมือ เพื่อให้แน่ใจว่าฟิวส์ของระเบิดจะไม่ถูกกระตุ้นจนกว่าผู้ใช้จะวิ่งไปถึงรถถังและติดระเบิดไว้ ผู้ใช้งานจะต้องกด safety lever ค้างไว้ และใช้แรงมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพื่อทำลายทรงกลมภายใน และกระจายสารไนโตรกลีเซอรีนลงบนตัวรถถัง อีกทางเลือกหนึ่งคือให้ผู้ใช้โยนมันไปที่รถถังจากระยะไกล ซึ่งไม่ว่าวิธีการไหน safety lever จะถูกปลด และฟิวส์จะเริ่มทำงาน จากนั้นระเบิดมือก็จะระเบิด ตามเอกสารฝึกอบรมของสำนักงานการสงคราม ลงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ Sticky Bomb ควรถือเป็นอาวุธทำลายล้างแบบพกพาที่สามารถนำไปใช้ได้อย่างรวดเร็ว ง่ายดาย และถือว่ามีประสิทธิภาพในการต่อต้านเกราะที่มีความหนาไม่เกิน หนึ่ง นิ้ว เหมาะสำหรับใช้กับรถถังขนาดเล็ก รถหุ้มเกราะ และบริเวณจุดอ่อนของรถถังกลาง รวมไปถึงรถถังหนัก ภายในเดือนกรกฎาคม ปี พันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด การผลิต Sticky Bomb นั้นก้าวหน้าไปมาก ซึ่งมีจำนวนการผลิตกว่า สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ชิ้น ในจำนวนนี้กว่า เก้าหมื่น ชิ้น ได้ถูกส่งไปยังแอฟริกาเหนือ แอฟริกาใต้ ตะวันออกกลาง และกรีซ ซึ่งระเบิดเหล่านี้มีส่วนช่วยในการรบอย่างมาก และส่วนที่เหลือในอังกฤษก็ถูกจัดเก็บไว้ในคลังอาวุธยุทโธปกรณ์ หรือแจกจ่ายให้กับกองทัพและหน่วยโฮมการ์ด Sticky Bomb นั้นได้ถูกส่งออกไปครั้งแรกในปี พันเก้าร้อยสี่สิบ ให้กับหน่วยโฮมการ์ด ซึ่งดูเหมือนว่าพวกเขาจะชอบ ทั้งๆที่มันมีข้อบกพร่อง แม้ว่าคณะกรรมการสรรพาวุธจะไม่อนุมัติให้ใช้ระเบิดนี้กับหน่วยทหารทั่วไป แต่ก็ได้มีการจัดเตรียมไว้เพื่อวัตถุประสงค์ในการฝึก อย่างไรก็ตาม Sticky Bomb จำนวนหนึ่งได้ถูกส่งไปยังหน่วยของอังกฤษและเครือจักรภพที่เข้าร่วมในการรบในแอฟริกาเหนือ และได้ถูกใช้เป็นอาวุธต่อต้านรถถัง ในระหว่างที่กองทัพเยอรมันบุกเข้าเมืองถาล่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ปี พันเก้าร้อยสี่สิบสาม โดยภาพรวมแล้ว แม้ว่า Sticky Bomb จะได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แต่มันก็ยังมีปัญหาหลากหลายประการในการออกแบบ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจน คือเมื่อผู้ใช้วิ่งเข้าไปหารถถัง ต้องวางมันด้วยมือแทนที่จะเป็นการโยน ดังนั้นกาวจึงสามารถยึดติดกับเครื่องแบบของพวกเขาได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้เมื่อเวลาผ่านไปไนโตรกลีเซอรีนจะเริ่มเสื่อมสภาพและไม่เสถียรทำให้ยากต่อการใช้งานมากขึ้น อย่างไรก็ตาม ต่อมาได้มีการออกแบบ Sticky Bomb Mark สอง ให้ใช้ปลอกพลาสติกแทนแก้ว และใช้เป็นตัวจุดชนวนระเบิดแทนฝา เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าจะได้ความรู้เพิ่มเติมกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปของเราด้วยนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ก็กดติดตามช่องเราไว้ด้วยเลย จะได้ไม่พลาดความรู้ที่เรานำมาฝากนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ